ครับสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกันอีกแล้วที่ Easy Car สาขาคลองหลวงมาเลยค่ะสำหรับวันนี้นะเซลปูขอนำเสนอนะเจ้า เอ็ม จี ตัวนี้นะ ปี สองพันยี่สิบ กันไปเลยนะ ปีใหม่และราคาน่ารักมาก เหมาะกับรถน่ารักน่ารักแบบนี้นะ เป็นรถ ห้า ประตูนะ ราคาเพียงแค่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะลูกค้า เดี๋ยวเรานะคะไปดูทั้งภายนอกภายในรอบๆคันกันนะคะว่าลูกค้านะน่าเป็นเจ้าเข้าเจ้าของมากแค่ไหนไปเลยค่ะ สำหรับภายในนะของเขาน่ารักมากและบอกเลยว่ามีจอนะคะ อ่า ภายในดูดีมาก แล้วก็ฟังก์ชันพวงมาลัยนะคะ มีทั้งสองด้านและสั่งการด้วยเสียงที่สำคัญเลยไฮไลท์ของคันนี้นะ มีสลูปด้วยนะคะ นี่สวยมากนะ เดี๋ยวเปิดให้ดูเลยนะ อ่ายกก็ได้นะคะ แล้วก็ นี่ นะคะ โอ้โห ในราคาเพียงแค่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ ส่งเพียงแค่ ห้าพันเก้าร้อย นะ ราคาน่ารักน่ารักอย่างนี้แล้วก็ได้ปีใหม่ปี สองพันยี่สิบ เลยสำหรับพ่อบ้านบ้านไหนนะที่อยากได้รถให้กับแม่บ้าน ไว้ไปรับส่งเด็กๆ มาจากโรงเรียนนะ คันนี้เหมาะที่สุดเลยนะ ก็แนะนำคันนี้นะ สนใจนะฝากเบอร์ไว้ในคลิปนี้ได้เลย บ๊ายบาย อย่าลืมมาอีซี่คาร์นะคะ